สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ รวมทั้งสี่หน่อยเนาะพี่พี่จ๋าก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ สิบสาม กันนะคะ อ่ะซึ่งวันที่ สิบสาม แอดให้เด่นที่ ศูนย์ กับ สี่ ไปนะคะ เด่นที่ ศูนย์ กับ สี่ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เนาะเด่นที่ศูนย์มานะคะศูนย์มาหลักร้อยศูนย์มาหนึ่งมาเจ็ดมา ตารางมาสามตัวนะคะสำหรับอ่า ในรอบแรกเนาะเฉพาะกิจส่วนล่างห้าสามนะคะห้าสามแอดก็หลุดไปเนาะเด่นที่ห้ามาแต่แอดไม่มีห้าสามนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะสี่สองหนึ่งล่างสองหนึ่งแอดหลุดไป เด่นที่สี่มาสี่มาหลักร้อยนะคะตารางตัวเด่นของแอดก็มานะคะสำหรับสี่ กันไปที่หนึ่งแต่ว่าหนึ่งสองแอดก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะ ในรอบปกตินะคะสอง หก ห้าล่างศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า หกนะคะมาเข้าตารางเนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้าแอดก็เข้าตารางเช่นกันนะคะพี่พี่จ๋านี่คือเข้าตารางเนาะตัวที่แอดเจาะมา อ่ามาแค่หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดแอดลืมวง ในรอบแรกนะคะส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะศูนย์ สาม ศูนย์ล่างศูนย์ แปด เด่นที่ศูนย์มานะคะพี่พี่จ๋ามาเฉพาะเด่นศูนย์เนาะ อ่าวันนี้ ตัวที่แอดจับคู่มาแค่คู่เดียว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่พี่จ๋านอกนั้นมาในตารางหมดเลยนะคะตัวเด่นของแอดมาทั้งศูนย์ทั้งสี่ อ่าสี่ส่วนมากก็มาในหลักร้อยเนาะ อ่ะตามต่อกันของวันที่สิบสี่นะคะ ในวันที่สิบสี่นี้สำหรับตารางตัวเด่นแอดนะคะก็จะมีหนึ่ง สาม เก้านะคะเก้าหรือหก เจ็ด ห้า ศูนย์นะคะ สำหรับเด่นนะคะเด่นของแอดนะคะก็คือ สาม ห้า สามกับห้า สำหรับสามนะคะสามแอดก็จะมีสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะ ส่วนห้านะคะก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะคะอ่าถ้าใครชอบห้าสามสามห้าใส่ไปด้วยเนาะพี่ๆจ๋าตัวเด่นนะคะแต่ว่าอ่าตัวที่แอดจับ แอดก็ไม่ได้จับออกมานะคะอ่าอย่าลืมเด้อสามห้าห้าสาม อ่าสำหรับชุดกันนะคะแอดกันไปที่ แอดกันไปที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าหนึ่งเหมือนเดิมนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นมาดูกันเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็ค่อยตามเนาะ อ่ะสำหรับเด่นที่สามนะคะเด่นที่สามแอดเน้นไปที่สามเจ็ด สามเก้านะคะสามเก้าหรือสามหกอ่ะอย่าลืมนะคะตัวเด่นของเราสามห้า อ่ะส่วนห้านะคะก็คือห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ส่วนกันที่หนึ่งเนาะแอดเน้นไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะถ้าไม่ชอบหกก็กลับหัวเป็นเก้าเอาเด้อพี่ๆจ๋าอ่ะแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะแอดไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะอ่าจดไว้แคปไว้นะคะเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบนะคะอยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ อ่ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ